ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ขอให้โชคดี แมนยูตกลงขายเฟร็ดให้เฟเนบาเช่เรียบร้อย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงขายเฟร็ดกองกลางทีมชาติบราซิลให้เฟเนบาเช่สโมสรดังแห่งศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีเรียบร้อย โดยค่าตัวรวมโบนัส 15 ล้านยูโร ตามรายงานจากฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา โรมาโนคอนเฟิร์มข่าวผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมวลีเด็ด Here we go ว่า ปีศาจแดงตอบรับข้อเสนอเงิน 10 ล้านยูโรบวก add-on 5 ล้านยูโร จากเฟเนบาเช่เรียบร้อยสำหรับการขอซื้อตัวเฟร็ด ขณะที่ตัวนักเตะก็ตอบตกลงที่จะย้ายไปค้าแข้งในลีกแดนไก่งวง และตอนนี้ได้มีการกำหนดวันเข้ารับการตรวจร่างกายแล้วด้วย ทั้งนี้เฟร็ดวัย 30 ปีลงเล่นไปทั้งสิ้น 213 นัดทำได้ 14 ประตู ตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลที่สวมเครื่องแบบปีศาจแดง กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ใจนักเตะมาแล้วอยู่ที่เอริค เทนฮากจิ้ม 3 ช้อย แข่งดีกรีแชมป์โลกสนซบแมนยู ฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนยืนยันว่าเบงชาแมงปาวากองหลังบาเยิร์นมิวนิกเปิดกว้างที่จะอำลาเสือใต้ไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ เนื่องจากต้องการมาหาประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกดูบ้าง ปีศาจแดงกำลังขยับหาตัวแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์หลังตกลงปล่อยปลากระหลังทีมชาติอังกฤษให้ย้ายไปค้าแข่งกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์ โรมาโนทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 สิงหาคมว่าเบนชาแมงปาวาเปิดกว้างที่จะอำลาบาเยิร์นในซัมเมอร์นี้ และสนใจย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาอยากจะมาอยู่กับสโมสรและลองประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก เอริค เทนฮากจะตัดสินใจในเร็วๆนี้ ระหว่างตัวเลือกที่ชื่นชอบปาวากับชองแคลร์โตดิโบ และมีเอ็ดมอนด์แทปโซบาจากเลเวอร์คูเซนเป็นตัวเลือกสำรอง โรมาโนเผย ก่อนหน้านี้ปาวาวัย 27 ปี ซึ่งอยู่ในทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก 2018 เคยตกเป็นข่าวกับแมนซิตี้ที่ต้องการดึงไปแทนคลายวอลเกอร์ ซึ่งบาเยิร์นสนใจ แต่จากการที่กองหลังทีมชาติอังกฤษเตรียมต่อสัญญาทำให้เรือใบสีฟ้าพับแผนคว้าตัวไปในที่สุด รักเท่าไรให้เขียนมา นีสแบะท่าขายโตดิโบให้แมนยู แมนยูไนเต็ดถูกสื่อเผยว่าสนใจเซ็นสัญญากับโตดิโบให้ย้ายมาเป็นตัวแทนของแฮร์รี่แม็กไกวร์เซ็นเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษที่ไม่อยู่ในแผนของกุนซือเอริค เทนฮาก และน่าจะย้ายไปค้าแข่งกับเวสต์แฮมในไม่ช้า หลังจาก2ทีมตกลงค่าตัวนักเตะกันได้แล้วที่หลัก 30 ล้านปอนด์ ต่อกรณีของโตดิโบซึ่งเคยเป็นขุนพลทีมบาร์เซโลนามาก่อน ล่าสุดเมื่อ 10 สิงหาคมฟาริโอลีกุนซือชาวอิตาลีที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้กุมบังเหียนนีสเมื่อไม่นานมานี้ระบุว่าไม่ต้องการเสียนักเตะแต่อาจต้องขายหากทีมได้รับข้อเสนอ ผมมีรองกัปตันทีม2คนคือเกเฟนตูรามและชองแครโตดิโบซึ่งเป็นนักเตะชั้นดีของทีมเราอยากให้ทั้งคู่อยู่ต่อจนจบซีซั่นแต่ผมหลีกเลี่ยงความจริงของตลาดนักเตะไม่ได้เราจะรอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นตราบที่พวกเขายังอยู่ที่นี่ผมก็แฮปปี้กุนซือนิสเอ่ยกับสื่อเมืองน้ำหอมก่อนย้ำถึงกองหลังวัย 23 ปีที่ตกเป็นข่าวกับผีแดง แน่นอนว่าผมอยากให้โตดิโบอยู่ต่อแต่มันซับซ้อนเราต้องรอดูว่าใครอยากซื้อเขาเขาเป็นผู้นำและมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งเขาพัฒนาไปมากและพร้อมก้าวไปสู่ระดับสูง จะคิดอะไรอีกเวสต์แฮมร้องเพลงรอแฮร์รี่แม็กควายตัดสินใจอนาคต ทัพขุนค้อนอยากได้ตัวปลากำลังเลือดผู้ดีวัย 30 ปีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเดวิดมอยส์กุนซือชาวสกอตแลนด์ชื่นชอบนักเตะรายนี้อย่างมากและดูเหมือนความต้องการของเขาจะบรรลุผลเมื่อแมนยูยอมรับข้อเสนอจากเวสต์แฮมเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องการย้ายทีมตอนนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดยังต้องร้องเพลงรอต่อไปเนื่องจากต้องให้แม็กควายตัดสินใจว่าอยากที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นลอนดอนสเตเดียมหรือไม่ซึ่งเดอะแฮมเมอร์หวังว่านักเตะจะมองเห็นประโยชน์หากเลือกที่จะเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับพวกเขา เหตุผลก็เพราะถ้าแม็กควายตัดสินใจสวมชุดเวสต์แฮมแน่นอนว่านักเตะจะการันตีเรื่องการลงเล่นตัวจริงทำให้เขามีลุ้นติดทีมชาติอังกฤษเพื่อทำศึกยูโร 2024 ในช่วงซัมเมอร์หน้าที่สำคัญมอยส์ยังอาจเลือกแต่งตั้งให้เขารับบทกัปตันทีมคนใหม่แทนเดแคนไรซ์ที่ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้ว ทั้งนี้แม็กควายกลายเป็นส่วนเกินอย่างสมบูรณ์แบบหลังเอริค เทน ฮากกุนซือชาวดัตช์จัดการริบปลอกแขนกัปตันทีมซึ่งนั่นเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่อยู่ในแผนการสร้างทีมอีกต่อไป มีเงินติดกระเป๋าแมนยูจ่ายให้แฮร์รี่แม็กควายก่อนย้ายซบเวสต์แฮม เดอะซันสื่อเมืองผู้ดีระบุแฮร์รี่แม็กควายจะได้รับเงิน1ก้อนจากแมนยูไนเต็ดก่อนย้ายไปร่วมทีมเวสต์แฮม ซึ่งเจ้าตัวจะได้ค่าแรงลดลงตามระเบียบแม็กควายเตรียมย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเวสต์แฮมในอีกไม่ช้าหลังจาก2สโมสรตกลงค่าตัวปลากระหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกได้แล้วในราคา30ล้านปอนด์ซึ่งจะทำให้อดีตกัปตันทีมผีแดงปิดฉากการค้าแข่งกับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ดีก่อนย้ายสโมสรสื่อเจ้าดังกล่าวรายงานเมื่อ10สิงหาคมว่าแม็กควายซึ่งเหลือสัญญากับปีศาจแดงอีก2ปีภายใต้ค่าแรงสัปดาห์ละ 190,000 ปอนด์จะได้เงินจากต้นสังกัด6ล้านปอนด์ก่อนผันตัวไปเป็นสมาชิกใหม่ของเดอะแฮมเมอร์ แต่ขณะเดียวกันเดอะซันเผยว่าพ่อค้าแข้งวัย30ปีจะได้รับค่าแรงจากสโมสรในลอนดอนลดลงไปตามระเบียบเหลือสัปดาห์ละ 120,000 ปอนด์ ดีนเฮนเดอร์สันไม่ปลื้มสิ่งนี้ทอมฮีตันเดี้ยงทำแมนยูคิดหนัก แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยเมื่อ10สิงหาคมว่าฮีตันซึ่งถูกเอริค เทน ฮากกุนซือดัตวางตัวให้เป็นนายทวารมือสองของทีมได้รับบาดเจ็บที่น่องในขณะซ้อม ก่อนเกมเปิดซีซั่นปะทะกับวูฟในวันจันทร์นี้และน่าจะต้องร้างสนามไปราว 2-3 สัปดาห์ต่อปัญหาดังกล่าวส่งผลให้เชื่อว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อการย้ายทีมอย่างถาวรของเฮนเดอร์สันมือกาววัย 26 ปีเนื่องจากเขากระหายเซ็นสัญญากับทีมเจ้าป่าอย่างถาวรหลังถูกยืมไปเฝ้าเสาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ขณะเดียวกันสกอตต์คูเปอร์กุนซือฟอเรสต์ระบุว่ายังต้องการคว้าเฮนเดอร์สันกลับสู่ซิตี้กราวแม้สโมสรจะดึงแมตต์เทอร์เนอร์นายทวารทีมชาติสหรัฐมาจากอาร์เซนอลแล้วก็ตาม แต่การล้มเจ็บของฮีตันน่าจะทำให้ผีแดงคิดหนักว่าจะยอมขายเด็กปั้นให้กับฟอเรสต์หรือเปล่าเนื่องจากประตูมือสองของทีมส่อหายหน้าไปตลอดทั้งเดือนนี้ นอกจากนี้มาเตโควาผู้รักษาประตูอีกรายของแมนยูไนเต็ดเตรียมย้ายไปร่วมทีมไบเออร์เลเวอร์เซนเช่นกันจึงส่งผลให้สถานการณ์ของนายทวารของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดสับสนโอลหม่านไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮนเดอร์สันแสดงท่าชัดเจนว่าต้องการโบกมือลาโรงละครแห่งความฝันหลังไม่อาจแย่งตำแหน่งมือหนึ่งไปจากดาบิดเดเคอาได้แถมล่าสุดเทนฮากฉุดอองเดโอนาน่ามารับบทประตูตัวจริงเรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้เทนฮากยืมตัวมาตินดูบัฟกาผู้รักษาประตูทีมนิวคาสเซิลมาใช้งานก่อนโดนสลิกาดงเรียกมือกาวทีมชาติสโลวาเกียกลับสู่สโมสรในเดือนมกราคมซึ่งทำให้กุนซือสกินเฮดหันไปยืมแจ็คบัตแลนด์จากทีมคริสตัลพาเลซมาเสียบแทน สำหรับซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดพยายามเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูเพิ่มเติมจากจอมหนึบชาวแคเมรูนเช่นกัน แต่โดนซีออนซูซูกิปฏิเสธย้ายออกจากอุระวะเรดไดมอนด์โดยนายทวารชาวเมืองปลาดิบให้เหตุผลว่าไม่ต้องการนั่งข้างสนามเฉยๆ แฮร์รี่เรดแนปแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่จะยังคงอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์แต่เปลี่ยนสี อีกเพียงข้ามคืนเท่านั้นที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ 2023-2024 จะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ งานนี้อดีตกุนซือมือเก๋าอย่างแฮร์รี่เรดแนปให้ทัศนะร่ายยาวผ่านเดอะซันเอาไว้อย่างน่าสนใจว่าเจ้าของบัลลังก์แชมป์ประจำซีซั่นใหม่จะยังคงอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ดังเดิมเพียงแต่เปลี่ยนจากมุมฟ้าซิตี้เป็นมุมแดงยูไนเต็ดบ้างแล้ว เป๊ป กวาร์ดิโอล่ารักในความท้าทายเสมอและคงมีไม่กี่คนที่เก่งกว่าเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่คุณรู้อะไรไหมแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 ต่อเนื่องกับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้อาจเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเท่าที่เคยทำได้ มันอาจดูเป็นเรื่องแปลกที่จะพูดถึงทีมที่เพิ่งคว้าทริปเปิลแชมป์มาหมาดๆแบบนี้เมื่อเห็นได้ชัดว่าซิตี้ก็ยังคงเป็นทีมเต็งแชมป์อยู่เหมือนเคยแต่เมื่อคุณมีทุกอย่างในชีวิตแล้วบางครั้งมันก็เกิดคำถามขึ้นว่าเราจะทำอะไรได้อีก เป๊ปมีงานหนักในมือที่จะทำให้ทีมของเขาหิวกระหายและพร้อมจะสู้ขาดใจกันอีกครั้งพูดกันตามตรงแม้ความยอดเยี่ยมของซิตี้จะเป็นสิ่งที่เห็นชัดในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ก็ชัดเจนเช่นกันว่าที่จริงแชมป์อยู่ในมือของอาร์เซนอลแล้วแต่พวกเขากลับปล่อยให้มันหลุดลอยเอง มิเกลอาร์เตต้าจัดการกับการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ได้ดีมากในช่วงซัมเมอร์เช่นเดียวกับทีมอื่นขณะที่เป๊ปเสียคนสำคัญไป 1-2 คน อิลคายกุรกันย้ายไปบาร์เซโลนาริยัดมาเรสลาไปซาอุดิอาระเบียและยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับคลายวอลเกอร์ซึ่งเป็นแบ็คขวาที่ยอดเยี่ยมมากๆซิตี้มินเมเจียนอยู่เจียนไปในฤดูกาลที่แล้วแต่ก็ทำได้สำเร็จเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าซีซั่นใหม่นี้จะเป็นการลุ้นแชมป์ที่ดุเดือดอีกครั้งและผมสามารถเห็นมันได้ชัดตั้งแต่ตรงนี้ แน่นอนว่าอาร์เซนอลต้องตีอกชกหัวตัวเองอย่างหนักที่ทำไม่สำเร็จในปีก่อน ทั้งที่มีโอกาสดีมากๆแล้ว และบริษัทรับพนันหลายๆเจ้าก็ยกให้พวกเขาเป็นเต็งหนึ่งไปแล้วด้วย ดังนั้นอาร์เซนอลจึงมุ่งมั่นที่จะก้าวไปให้ได้อีกขั้น และไคฮาแวส ยูเรียนทิมเบอร์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดแคลนไรซ์ต่างก็เป็นการซื้อที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะทำให้พวกเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ถึงแม้มันจะไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ หากในที่สุดเราจะได้เห็นอาร์เซนอลเป็นแชมป์ แต่ถ้าให้ผมเลือกทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกรายใหม่ในตอนนี้ ผมมองว่ามันจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ต่อไป แต่ไม่ใช่กับทีมที่ทุกคนคิด เอริค เทน ฮากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกของเขาที่ยูไนเต็ด และเขาก็เป็นอีกคนที่มีช่วงซัมเมอร์ที่ดีในตลาดซื้อขาย ผมชอบเมสัน เมาท์เสมอมา และเขาเป็นตัวเสริมที่ยอดเยี่ยมในแดนกลาง ขณะที่องเดร โอนาน่าก็เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้ ราสมุส ฮอยลุนอาจไม่ใช่ตัวเลือกแรกสุดของพวกเขาในตอนเปิดตลาดสำหรับกองหน้าตัวใหม่ แต่เขาก็ดูเป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจดีทีเดียว แม้ว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดจะทำได้ดีในซีซั่นก่อน แต่ยูไนเต็ดพยายามตามหาศูนย์หน้าดาวซัลโวมานานหลายปี และผมคิดว่าเด็กคนนี้อาจเป็นคำตอบ ต้องยอมรับว่าผมคงให้น้ำหนักพวกเขามากกว่านี้ ถ้าพวกเขายอมทุ่มเงิน 100 ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวแฮร์รี่เคน ซึ่งถ้ามีการยื่น 100 ล้านปอนด์ให้กับสเปอร์จริง ก็คงเป็นเรื่องยากมากที่เดนิเอล เลวีจะกล้าตอบปฏิเสธ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็คิดว่ายูไนเต็ดมีคุณค่าที่ยอดเยี่ยม และในความเห็นของผม พวกเขาจะเป็นตัวอันตรายอย่างยิ่งของทุกคู่แข่งในฤดูกาลนี้ เอ็ดดี้ ฮาวทำได้ยอดเยี่ยมมากในการสร้างบางสิ่งที่พิเศษที่นิวคาสเซิล และได้ทำการเซ็นสัญญาที่ฉลาดมากในรายซานโดโตนาลีและฮาวิบานส์ พวกเขาจะแข็งแกร่งขึ้นและอาจต่อสู้กับทีมหัวแถวได้สูสีมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ซึ่งหมายความว่าเชลซีและลิเวอร์พูลต้องพยายามสู้เพื่อแทรกเข้าสู่ท็อปโฟร์อีกครั้ง พูดตามตรงผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่มาริโซ โปเชตติโนจะคาดหวังได้แล้ว เพราะเขายังมีงานอีกมากที่ต้องทำที่เชลซี ทีมของพวกเขายังไม่สมบูรณ์พร้อม เชลซียังต้องการตัวทำประตูที่แท้จริง และมีใครรู้บ้างว่า 11 คนแรกที่ดีที่สุดของพวกเขาเป็นแบบไหน ลิเวอร์พูลทำธุรกิจได้ดีมากเช่นกันในการได้ตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และโดมินิก โซบอสไล ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมาจากไลป์ซิก แต่หงแดงต้องสูญเสียผู้เล่นหลัก 2 คนที่มีอิทธิพลสูงในห้องแต่งตัว อย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สันและเจมส์ มิลเนอร์ไป ทั้งสองคนเป็นแรงผลักดันที่แท้จริงเบื้องหลัง และคุณไม่สามารถตีราคากับสิ่งนั้นได้ ไม่ว่าพวกเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม สิ่งเหล่านี้เป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่จะต้องเติมเต็ม ไม่ว่าตัวใหม่ที่มาทดแทนจะดีเพียงใดก็ตาม สำหรับท็อตแนมไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแฮร์รี่เคนคือกุญแจสำคัญในทุกสิ่ง และถ้าเขาอยู่ต่อผมก็มองว่าพวกเขามีสิทธิ์คว้าแชมป์บอลถ้วยได้สักรายการ ไพ่อยู่ในมือของเคนเอง และผมไม่คิดว่าเขาจะได้ย้ายออกจริงๆ ใช่เขาสามารถไปคว้าแชมป์ลีกเยอรมันที่ไบเยิร์นมิวนิกได้ แต่ถ้าเขาไม่ต้องการย้ายออกไป มันก็ไม่สำคัญแม้ว่าพวกเขาจะยอมเสนอเงิน 300 ล้านปอนด์ให้กับสเปอร์ เคนจะถูกทีมอื่นเข้าคิวตามจีบเป็นขบวนในตลอด 1 ปีข้างหน้า และผมมองเห็นว่าเขาจะพยายามเจรจาเพื่อค่าธรรมเนียมการเซ็นสัญญาจำนวนมาก และจากนั้นก็มาทำลายสถิติการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกของอลันเชียเรอร์ต่อไป คุณไม่มีทางรู้ได้หรอก บางทีสิ่งที่เรารอคอยมาตลอดอย่างโทฟี่แชมป์อาจเกิดขึ้นจริงก็ได้ในซีซั่นนี้ แต่เมื่อพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ดำเนินไปผมมองว่าแมนยูไนเต็ดจะทำได้ดีกว่าใคร ในขณะที่ซิตี้และอาร์เซนอลจะยังอยู่ในท็อป 4 ตามเดิม แถมท้ายผมเคยเกือบจะคว้าแฮร์รี่เคนมาเป็นลูกทีมอยู่รอมร่อ เขาคือดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติอังกฤษ และเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลก แต่สำหรับผมแฮร์รี่เคนคือคนที่หลุดมือไปในนาทีสุดท้าย ตอนนั้นผมคุม Queen's Park Rangers มันคือเส้นตายของตลาดซัมเมอร์กันยายน 2013 และขั้นตอนของการดีลทุกอย่างลุล่วงแล้วด้วยดีสำหรับการยืมตัวทั้งแฮร์รี่เคนและทอมแคโรมาร่วมทีมกับเรา ตอนนั้นเราอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพผมรู้จักเด็กทั้งคู่อยู่ก่อนแล้วจากตอนที่ทำทีมสเปอร์และคิดว่าทั้งคู่จะสามารถทำงานที่ยอดเยี่ยมกับเราได้ ตอนนั้นเรามีกองหน้าอย่างแอนดี้จอห์นสันอยู่ในทีม ซึ่งเขาเป็นกองหน้าที่ดี แต่มาถึงสัญญาปีสุดท้ายและคริสตัลพาเลซยื่นมาให้1 ล้านปอนด์ทำให้เขากำลังจะย้ายออก แฮร์รี่เคนตกลงที่จะย้ายมาร่วมทีมเราแล้ว แต่แล้วใครบางคนที่ QPR ก็คิดว่าพวกเขาควรได้เงินจากการขายจอห์นสันมากกว่านั้น และพาเลซก็ตัดสินใจล้มดีลลงไป นั่นหมายความว่าจอห์นสันจะอยู่ต่อ และผมไม่มีที่ว่างให้กับดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่ ดังนั้นเขาจึงต้องอยู่กับสเปอร์ต่อไป กลายเป็นว่านั่นคือปีที่เขาได้แจ้งเกิดเมื่อได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสเปอร์ แม้ว่ามันจะเป็นเพราะอุบัติเหตุบางอย่าง เช่นการที่โรเบโต โซดาโดบาดเจ็บ และแฮร์รี่ได้ลงสำรองไปแทน ก่อนจะทำได้ดี ซีซั่นถัดมาเขากลายเป็นสมาชิกทีมชุดใหญ่เต็มตัว และไม่เคยหยุดยิงอีกเลยนับจากนั้น การมีแฮร์รี่ในทีมหมายถึงคุณจะมีการันตีประตู ผมแค่หวังว่าผมจะได้ตัวเขามาที่ QPR เพียงแต่ว่าเมื่อไม่ได้เขา เราก็ยังเลื่อนชั้นขึ้นไปสำเร็จ ดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอกที่พลาดตัวเขาในที่สุด กิจกรรมดีๆ บทวิเคราะห์และทัศนะจากกูรูประสบการณ์สูง ร่วมกิจกรรมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ